สวัสดีค่ะมีนซีเออีนะคะตอนนี้นะคะ,ะลืมลืม <c oughs> มิถวายมหาสังฆทานเพื่อแผ่นดินไทยเรียบร้อยแล้วนะคะเอาบุญมาฝากทุกคนเลยนะคะใครเจอคลิปนี้คนนั้นโชคดีมากๆนะคะเพราะว่าเนาะภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ทำด้วยแบบความตั้งใจนะเพราะว่าเนาะเราร่วมบุญกับมหาสังฆทานเพื่อแผ่นดินไทยเป็นตัวแทนจังหวัดชลบุรีของกลุ่มสิทธิ์หลวงพ่อจรัญมา ปีนี้เป็นปีที่9แล้วนะคะโอ้โหไม่นาเชื่อนะผ่านมาได้ยัง9ปีนะแล้วก็เมื่อกี้นี้แอบเล่าให้ฟังเนาะกัลยนานมิตรนะคะน้องจุ๋มนะคะในวินเดอร์นะคะในวินเนอร์เอสเตนะคะอะน้องพี่ที่เรียกว่าติดตามนะติดตามทมําบุญด้วยกันตลอดนะไม่ว่าจะกระถินลงพ่อกันหานะคะไม่ว่าจะมาหาสังฆทานครั้งไหนนะอ่าไม่ว่าจะแบบร่วมบุญเจ้าภาพนะ,ะสุดมนต์ข้ามปีนะในคอร์สที่นี้เป็นเจ้าภาพเนาะ ก็น้องจุ๋มก็ร่วมตลอดเลยนะคะเออครั้งนี้ก็ร่วมมาอีกนะอนุโมทนาไปด้วยกันนะคะและขอบุญนี้นะจงเป็นเหมือนชัดแก้วเนาะปกป้อง,งคุ้มครองประเทศไทยนะคะเพราะว่าเราถวายเพื่อผืนแผ่นดินไทยเนาะบรรพุรุษ อากษัตรปิยาธิราชที่ท่านเนาะปกป้ปปองแผ่นดินไทยให้เรานะคะและพระแม่ชรณีนะคะที่พวกเราได้อาศัยอยู่กินในบุญคืนแผ่นดินนี้เนาะถ้าเราไม่มีพระแม่ทรณีนี่โอ้โหเราจะอยู่ยังไงใช่ไหมคะดังนั้นเราไม่เคยตระหนักตรงนี้เนาะมีก็อยากให้ทุกคนเนาะอยากเชิญชวนทุกคนเนาะในปีถัดไปนะเพราะเรามีแค่ปีละครั้งนะคะและปีละครั้งนี่ก็คือวันที่14เนี่ยก็เป็นวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนาะพระองค์ทรงประกาศอิสรภาพจากพม่านะคะถ้าไม่ ม,มีพระองค์นะคะแล้วถ้าไม่มีพระเขาเรียกว่าพระเจ้าตักสินเนาะที่ทรงกอบกู้นะคะแล้วก็ทรงรวบรวม เขาเรียกว่าก๊กเหล่าต่างๆให้เข้าด้วยกันเป็นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะจนเกิดกรุงธนบุรีขึ้นมาใช่ไหมคะเราก็คงไม่มีวันนี้เนาะถ้าไม่มีประวัติศาสตร์ตรงนั้นมาก็เราไม่มีเราในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นอยากให้กระหนักตรงนี้นะคะตอนนี้ก็แมะมาทักทายทุกคนแล้วก็เอาบุญไปด้วยกันนะคะใครเจอคลิปนี้คนนั้นโชคดีนะคะรับบุญเสมอกันนะคะไปแล้วคะ่ะสวัสดีค่ะ